ต้นไม้ที่ควรที่จะปลูกไว้ที่หัวไร่ปลายนา เพราะว่ามันมีประโยชน์ มีคุณค่า นี่แหละครับ แม่พันธุ์ไผ่ซางหม่น หน่อประมาณ 3-5 กิโล ลำก็ตอนนี้อยู่ที่ 6 นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลาง 6 นิ้ว นี่ครับ เป็นลำไม้ที่แก่จัด มีตะไคร่น้ำเกาะนะครับ เหมาะกับการนำไปใช้งาน สวยงามครับผม นี่จะเป็นกอเดียวนะครับ กอเดียว ลำแก่ๆทั้งนั้นเลย หน่ออ่อนหน่อใหม่ก็ยังแทงหน่อขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับ นี่แหละครับ ไผ่ซางหม่นครับ ไม่ธรรมดา สวยงามจริงๆครับ ลำตรงมากๆเลย นี่หน่อใหม่ นู่นครับ ยังไม่ได้สุดยอดเลยครับ กิ่งก็อยู่นู่นอยู่ที่ 10 เมตรนะครับ